คอนโดให้เช่าย่านร่มเกล้าลาดกระบัง เดินทางเข้าเมืองง่าย หาของทานสะดวก มีร้านอาหารที่หน้าโครงการ กับคอนโด แอร์ลิงค์เรสซิเดนซ์ อาคาร สอง หน้าโครงการชั้น เจ็ด ห้องสตูดิโอ หนึ่ง ห้องน้ำขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร สำหรับใครนะคะที่ชอบความสงบความเป็นส่วนตัว คอนโดห้องนี้เนี่ยเหมาะกับคุณมากๆค่ะ เพราะมีขนาดห้องกว้างและเป็นมุมห้องที่เงียบสงบ มีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ เช่น สมาร์ททีวี สี่สิบ นิ้ว เครื่องซักผ้า ตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องปรับอากาศ เตียง หก ฟุต พร้อมฟูกที่นอน รวมไปถึงผ้าม่านกัน ยู วี ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ชั้นวางทีวี มุมครัว และโต๊ะกินข้าว พร้อมกับเก้าอี้ ในโครงการนี้นะคะ จะมีสปอร์ตคลับ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่หน้าโครงการที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็มีพลาซ่า ร้านอาหารที่เป็นฟู้ดคอร์ทนะคะ ที่พร้อมให้บริการ รวมไปถึงมีล็อบบี้ชั้นล่างนะคะ แล้วก็มีรปภที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับการเดินทางก็สะดวกมากๆค่ะ เพราะอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้แอร์พอร์ตลิงค์ลาดกระบังนะคะ แล้วก็ใกล้มอเตอร์เวย์ หรือถ้าเกิดท่านใดนะคะ ต้องการที่จะขับรถเข้าเมือง ก็สามารถวิ่งตัดเข้าถนนเส้นเจ้าคุณทหารตัดใหม่ได้นะคะ บอกเลยค่ะว่ารถไม่ติดนะคะ เดินทางสะดวกมากๆสำหรับสายกินสายช็อปนะคะ รอบๆบริเวณของโครงการเนี่ยก็จะมีตลาดนัดนะคะ อย่างเช่นตลาดบวรในเคหะร่มเกล้า ตลาดมาร์เก็ตแลนด์ ตลาดบัญญัติทรัพย์ ตรงเส้นถนนลาดกระบังนะคะ รวมไปถึงเนี่ยมีห้างสรรพสินค้านะคะ เช่น เดอะพาซิโอ ห้างบิ๊กซีร่มเกล้า ห้างโรบินสันอ่อนนุชลาดกระบัง สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังศึกษาอยู่ หรือมีลูกมีหลานที่กำลังศึกษาอยู่และต้องการที่จะเช่าคอนโด แอร์ลิงค์เรสซิเดนซ์ แห่งนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพราะรอบๆโครงการเนี่ยมีสถานศึกษาอยู่หลายแห่งด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสารสาสน์วิเทศร่มเกล้า โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หากเกิดอาการเจ็บป่วยกระทันหันก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะใกล้ๆโครงการเนี่ยก็มีสถานพยาบาลอยู่หลายโรงพยาบาลด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสิรินธร โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ สำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะเช่าคอนโดแห่งนี้นะคะ ราคาเช่าเพียง เจ็ พันห้าร้อย บาท ราคานี้เนี่ยรวมค่าส่วนกลางแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเช่าคอนโดห้องนี้เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาที่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง แปด สอง แปด แปด ติดต่อคุณสายรุ้งได้เลยนะคะ